สวัสดีครับ อยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาที่งาน Motor Expo นะครับ ก็วันนี้เราได้บัตรฟรีมานะครับ ถ้าบัตรฟรีต้อง มาที่นี่นะครับ นี่เลยช่องเข้าบัตรฟรีนะครับ อยู่ตรงป้ายนี้นะครับ เขียนว่าบัตรชมงานฟรีนะครับ อยู่ Challenger 3 นะครับ ไปกันเลยนะครับ ผ่านบัตรเข้างานมากันแล้ว นี่แล้วเราก็ได้คู่มือนี้มานะครับ เป็นไกด์นะครับ มาดูในงานกัน มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นโชว์รูมล้อนะครับ ล้อแม็กของเลนโซ่ แล้วก็ ข้างๆกันก็เป็น น้ำมันนะครับ ก็ใครที่ซื้อรถแล้วก็ มาแวะดูนะครับของอุปกรณ์ตกแต่งรถนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ maintenance รถกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูร้านหุ้มเบาะนะครับ ไปหาดูร้านหุ้มเบาะแล้วก็ร้านขาย กล้องติดรถยนต์นะครับ แล้วก็ ร้านสเกิร์ตนะครับ ไปดูซิว่าเราจะเจอร้านไหนบ้าง เราจะมาดูพรมร้านไอมูกินะครับ อันนี้หนังหุ้มพวงมาลัย
เชิญนั่งเลยค่ะ ลองดูว่ามันฟินขนาดไหน ลองนั่งดูได้ค่ะ ลองนั่งดูเลย
เออ ใช่
พี่นั่งได้นะ พี่ลองดูพี่เป็นรถรุ่นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลองนั่งกัน ก็นี่นะครับตัวอย่างผ้าของตัวไอมูกิที่เราตามหาอยู่ ราคาวันนี้มีโปรโมชั่นอยู่
มันไม่เงาอ่ะพ่อ
ฮะ
มันไม่เงาอ่ะ
แต่มันนิ่ม นิ่มมากเลย
สีมันนิ่มนะ
ใช่
อันนี้มันด้าน นี่ แต่มันมีแค่นี่เหรอ โทษนะจ๊ะพี่ พี่ซื้อตัวรุ่นที่มันเป็นเบาะผ้าใช่ป่ะ
เดี๋ยวจะ ใช่ นี่มีเจ้าหน้าที่ให้ดูตัวอย่าง เดี๋ยวขอดู นี่ตัวอย่างสีดำ
ใช่ สีดำ
ก็สวยนะ
เลือกสีได้พี่ ที่หนูขายดีก็ได้แดงได้เทา
ถ้า
เนี่ยถ้าดำได้เทาก็จะประมาณนี้จ้ะ ดำได้เทา
อ๋อ นี่ดำสีเฉยๆสีดำได้เทา
ใช่ให้ดูสีเฉย อันนี้ได้ขาว
อ๋อนิดเดียวเนาะ
นิดเดียวนิดเดียว
ต่างกันนิดเดียว
นิดเดียวพี่
ก็นอกจาก มีรถแล้วก็มีเรือด้วยนะครับ GX Limited 300ครับ 860,000 โอ้โหสีเขียว สวยเลย เดี๋ยวพามาดูพริตตี้ก่อน อันนี้พริตตี้ในงานสวยไหมฮะ อ๋อนี้ฝ่ายประมูล ป้ายทะเบียนนะฮะ
เดี๋ยวถ้าไงให้น้องให้พี่เขาโน้ตไว้ว่าขอหนังเดิมกลับไปด้วยนะคะ
ก็สรุปแล้วเราเอาของ มูก้าตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นด้ายเทา นะครับตัวนี้
จำได้ทำ
ก็เจ้าหน้าที่กำลังเขียนใบเสร็จให้เราอยู่ ถ้าเขานิ่มนะฮะดูแล้วนิ่มนิ่มกว่าเบาะหนังแท้แต่ว่าอันนี้มันจะดูแน่นแต่อันนี้ได้นิ่ม ก็ถ้า ซื้อของในงานเขาก็จะแถมผ้า จัดระเบียบตัวนี้นะฮะให้1ชุด อันนี้นะฮะกระเป๋าที่แถมให้ ก็เราก็ทำการจอง เบาะรถไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะกลับเดี๋ยวก็จะแวะถ่ายรูปพริตตี้ในงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นศูนย์ของรถอะไรเอ่ย เอาป้าเหรอ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ
ใช่
รถก็สีสวยนะครับ ราคา 100,000 อันนี้เป็นของศูนย์ ยามาฮ่า ตัวนี้นะครับก็ XMAX ก็ได้รับความนิยมกันเนาะ ตัวนี้
ก็รอรถลงร้านก็ผมอ่ะ ตั้งแต่อยู่
ก็ต่อไปเป็นของ คาวาซากินะครับ คาวาซากิก็เป็นรถสาย บิ๊กไบค์นะครับดูแล้ว ทรงสปอร์ต ก็สีประจำของคาวาซากิก็ จะเป็นสีเขียวนี่นะฮะ คันนี้สวยนะฮะเป็น คาวาซากินินจานะฮะ ตัวนี้250 ซีซีนะครับ อ๋อเป็นการ์ดกันลมนะฮะตัวนี้ ก็ต่อไปก็เป็นของค่าย Honda นะฮะ ตัวนี้อะไรเอ่ยราคา 324,300 บาทเป็น Honda CBR 650 นะครับตัวนี้ ในสายทัวริงนะครับ 780,000 กับเจ้า Honda อะไรเอ่ย Honda อะไร
1,000ครับ1,008 1,084
Honda อะไรเอ่ยตัวนี้คันใหญ่ ตัวนี้สไตล์หรูเลยครับคันนี้ เข้ามาโซนรถเก๋งนะฮะ รถกระบะรถยนต์กันบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูพริตตี้ของค่ายวอลโว่กันบ้างนะครับ นี่
ดูอะไรวอนโว่
เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งท่านนะฮะ ก็ในงานมีเกมให้เล่นด้วย เป็นเกมขับรถแข่งนะฮะ โอ้โหดู เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งท่านนะฮะ นี่ก็เรามาดูอีก ค่ายหนึ่ง Lexus ดูสวยเรียบหรูนะครับกับชุดสีขาว
The All Electric Lexus UX 300e รถยนต์ไฟฟ้า 100% จาก Lexus ที่ไม่มีเครื่องยนต์และไม่ใช้น้ำมันทำให้การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์
พริตตี้อีกหนึ่งท่านนะฮะ
นอกจากนี้ UX 300e ได้ใช้ตัวถังเดียวกับรุ่น UX ซึ่งมีจุดเด่นคือโครงสร้างทางสถาปัตย
เดี๋ยวเรามาดูอีกค่ายนะครับเป็นค่ายมอเตอร์ไซค์นะดูคาตินะฮะ
Naked Bike ที่ขายดีตลอดกาล Monster มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 937 ซีซี 111 แรงม้า
ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่บูธโตโยต้านะฮะ ดูลูกค้านะครับ แน่นเลยนะฮะ ลานรับรองนะครับ ที่รับรองลูกค้า แน่นเลยสำหรับโตโยต้า เดี๋ยวจะพาไปดูของค่ายอีซูซุนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เป็นของค่ายอีซูซุนะครับ ลูกค้าก็ใช้ได้นะครับ แน่นๆเหมือนกันเลย จองในงาน รับแพ็กเกจอีซูซุ 11,000 บาทครับ อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ